ถ้ามีเงินอยู่แค่ 900 บาทเนี่ยลงทุนอะไรดีนะครับ ทองคำดีไหมหุ้นดีไหมบิตคอยน์ดีไหมครูพีแนะนำว่าคือการลงทุนสมัครเป็นนักธุรกิจแอมเวย์นะครับ ถามว่าแล้วมันดีกว่าพวกนั้นยังไง เพราะว่าการที่คุณสมัคร 900 บาทเป็นนักธุรกิจแล้วเนี่ยปุ๊บนะครับ ต่อให้คุณสมัครไว้นะครับ แล้วคุณไม่ได้ขายหรือไม่ได้ทำเนี่ยนะครับ แต่คุณเนี่ยยังคงที่จะใช้สินค้าอยู่นะอย่างเช่น คุณเอาตัว Body Key เนี่ยไปเช็คนะครับที่ทำงานนะครับ และปรากฏว่ามีเพื่อนนะครับเขาอยากที่จะทานหรืออยากที่จะลดน้ำหนักบ้างนะครับ คุณก็แค่ส่งลิงก์ของคุณให้เพื่อนนะครับ แล้วเพื่อนเขาก็จะสมัครซื้อเอง แล้วปรากฏว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ยเขาแบบเป็นคนที่ขายเก่งนะมีทักษะการขายดีพูดเก่งอยากที่จะขายนะครับ เพื่อนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรนะครับ ภายใต้สายงานของคุณก็ได้ เห็นไหมครับว่าถึงคุณน่ะจะอยากทำหรือไม่อยากทำนะครับ แต่ครูพีชคิดว่าการเอาเงิน 900 บาทเนี่ยลงทุนนะครับ สมัครเป็นนักธุรกิจแอมเวย์เนี่ยติดตัวไว้นะครับ ยังไงนะครับ ก็มีลุ้นนะครับมากกว่าการซื้อหวยหรือซื้อหุ้นอีกครับ ลองดูครับ ใครที่เชื่อครูพีชนะครับ สมัครใต้คอมเมนต์นี้นะครับ จะมีลิงก์ให้กดอยู่นะครับ ถ้าอยากจะศึกษาวิธีการที่ครูพีชทำแบบออนไลน์ ก็ทักเข้ามาคุยกัน แต่ว่าถ้าอยากแค่จะสมัครติดไว้เฉยๆ ไม่อยากให้ครูพีชยุ่ง ก็ไม่ต้องทักมานะครับ ง่ายๆแบบนี้